โอเคได้
เกาะงัวตาหลับนะคะ หรือหมู่เกาะอ่างทอง คนที่จะมานี่ก็มาท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวทะเล แล้วก็เที่ยวหมู่เกาะ มีทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ลงเล่นน้ำได้ด้วย และสถานที่ตั้งตรงนี้เป็น อ่า เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ หมู่เกาะอ่างทอง แล้วก็เป็นที่พักของท่านเจ้าหน้าที่ที่พักอยู่ที่นี่นะคะ มีบ้านพักของเจ้าหน้าที่ ดูแลหมู่เกาะอยู่ที่นี่นะคะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำพร้อมนะคะ
ไหน
หมู่เกาะอ่างทองค่ะ
ไปถ่ายตรงตรงร่มๆตรง ถ่ายกับสาว ฝรั่งทุกตัว
สวยวิว หมู่เกาะอ่างทองนะคะ ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง และตรงนี้ก็เป็นสถานที่กางเต็นท์นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะมีบริการกางเต็นท์ด้วย ต่างชาติก็รู้สึกว่าจะชอบนะคะ มากางเต็นท์มานอนกางเต็นท์กันตรงนี้นะ ที่สวนมะพร้าว เห็นไหมคะ จุดชมวิวผาจันจรัสนะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ
หกที่
อันนี้คือจุดชมวิวขึ้นไปก็ระยะทาง ห้าร้อย เมตรนะคะ ก็จะเป็นเวลาปิดเปิดนะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติเปิดหกโมงนะคะ
ร้อยเมตร สองร้อยเมตร
แล้วก็ไปปิดตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ห้ามขึ้นเหนือจากเวลาที่กำหนดนะคะ
ห้าโมงสิบห้า
จะไม่รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อน นะคะ
ห้ามใช้โดรน
ห้ามใช้โดรนด้วยนะคะ ที่นี่เขาไม่ให้ใช้โดรนด้วยนะคะ
ต้องขออนุญาตก่อน
อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์ มีบ้านพักของเจ้าหน้าที่ด้วย อันนี้เราก็กำลังจะขึ้นไป
นักท่องเที่ยวมาจาก
เป็นทางเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ หมู่เกาะอ่างทองหรืองัวตาหลับนะคะ
ห้ามให้อาหารสัตว์
อืม เส้นทางมีหินชันแหลมคมนะคะ โปรดระมัดระวังเพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ นี่คือเส้นทางเขาก็ทำไว้ดีนะคะ มีเชือก มีเชือก ให้เราจับสามารถขึ้นไปได้ค่ะ
คอแตกหมดแล้ว
หันหน้ามาหน่อย
ครับแป๊บ
หันหน้ามาหน่อย เย็นสบายดีไหมคะ
ป่าเย็นครับเย็นครับ
ค่ะเย็น
ตรงนี้ต้นไม้เยอะเหมือนกับเป็นป่า
ค่ะ ระวังลิงนะคะ
เดี๋ยวเวลาไม่พอ ใครอยากขึ้นถึงห้าร้อย
ไม่ไปถึงห้าร้อยหรอก
วิดีโอด้วย
ว่างๆก็เลยถือมาปกติก็ไม่ค่อยใช้เอาไว้สอนนักเรียน
ไอแพดมันใหญ่เลยถ่ายง่าย ถ่ายง่ายกว่า
เกาะวัวตาหลับ
<laughs> เกาะงัวตาหลับ อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะอ่างทอง
อันนี้
นี่เราขึ้นมาถึงกี่เมตรแล้วพี่
เกือบสองร้อยแล้วครับ
เกือบสองร้อยเมตรแล้วนะโอ้โหเราขึ้นไปบนยอดเขา
ใช่ ทั้งหมดนี้
งัวตาหลับ
ทั้งหมดมีห้าร้อยเมตร
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
ห้าร้อยห้า
เมื่อยขามากเลยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เมื่อยขามาก
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
นี่ยัง ไม่ถึงครึ่งทางเลย
เนี่ย
บอกเลยว่าเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
นี่นะคะ ทางขึ้นมานะคะทาง
มันตกสองแพ็ค
อันนี้ทาง ยั่วมาน่าจะไม่
สามร้อยเมตร
ขึ้นไปจุดที่สามสามร้อยเมตรค่ะ
จุดที่ สามหรือสี่สี่
โอ้ยพวกเรานี่เก่งมาก
สี่แล้วครับ
เป็นมนุษย์มหัศจรรย์เขาไปเล่นน้ำกัน ที่เกาะ
เรา
ตาหลับงัวตาหลับ
เราปีนเขา
เรามาขึ้นเขาแทนนะคะ เพื่อลดคอเลสเตอรอลนะคะ หัวใจก็จะเต้นดีไม่เป็นโรคหัวใจด้วยค่ะถ้าใครมาที่นี่เชิญชวนมาเที่ยวที่นี่เลยนะคะต้องมาขึ้นเขานะคะ
ขึ้นมาจุดชมวิวเลยหก
จุดชมวิวเขาบอกสวยมาก
หกจุด
เราถึง ดันด้นขึ้นมานะคะ สวยมาก เราจุดที่เท่าไหร่นะเฮีย
จุดที่สาม
จุดที่สาม
อ่าตอนนี้เรามาถึงจุดที่สามแล้วนะคะ มันมีหมดกี่จุดคะจุด
หกจุดหกจุด
มี มีหกจุดชมวิวตอนนี้เรามาถึงจุดที่สามค่ะ
มันมี ช่วง สองร้อยห้าสิบเมตรด้วยหรือไงเนี่ย มันมีจุดละร้อยเมตรร้อยเมตรแล้วก็
บอกว่าห้าห้าจุดไม่ใช่เหรอ
ห้าหกจุดหกจุด
หก
อันนี้น้องยุ้ยต้องถ่ายป้ายนี่
อ่านแล้วมีหกจุด
หกจุด
เนี่ยน้องยุ้ยต้องถ่ายป้ายนี่ ป้ายที่บอกเนี่ยจุดที่สามเนี่ยของแท้ นี่ไงน้องยุ้ยถ่ายป้ายจุดที่สามของแท้อยู่นี่ ป้ายบอก
มีคนขานรับว่าจะตายแล้วค่ะ
ถ่ายรูปนะ ถ่าย
ขึ้นเดิน
ฝรั่งเหนื่อยหอบกันทุกคนเลยเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเหมือนอยู่เลย
หกจุดชมวิวนะคะแต่สวยทุกจุดค่ะ
เหนื่อยหอบ
ไม่ขึ้นเลย
อันนี้ขึ้นไปอีกนะคะตอนนี้เราอยู่จุดที่สามค่ะ
อะไรนะผาจันจลัดเออใช่อะไร
ผาจันจรัสนะคะ
เออผาจันจลัด
บนเกาะงัวตาหลับ หรือหมู่เกาะอ่างทองค่ะ
อันนี้แค่สองร้อยเมตรเองเหรอ
อ๋อ
น้องยุยุ้ยเพิ่งสองร้อยเมตรเอง
เพิ่งสองร้อยเมตรเองนะคะ
เนี่ยเขาเขียนสองร้อยเมตรเนี่ย
ไอ้นี่ร้อยห้าสิบเมตรเราต้องขึ้นไปที่สองร้อยเมตรเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีก ทำไมมันขึ้นเป็นสองทาง ขึ้นมาจุดที่สามแล้วเขาก็บอกว่า มีป้ายเขียนเราจะขึ้นไปอ่านป้าย ซึ่งมีสองทางเดินมีทางนี้แล้วก็ทางนี้ งั้นเราจะไปดูป้าย
นี่ไงนี่ไงเขาเขียนอะไรมั่ง เนี่ยไอ้สองป้ายเนี่ยเขาเขียนอะไรมั่ง
นี่สองร้อย
ทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายมือคือจุดที่สี่นะคะ
สี่สองร้อยห้าสิบเมตร
อันนี้เป็นจุดที่สี่
จุดที่สี่สองร้อยห้าสิบเมตรใช่
เนี่ยผาจันจลัดเฮียไอ้ที่เมื่อ
อืม
แล้วก็
กี้พูดชื่อเนี่ย
ทางขวามือนี่ผาจันจรัสนะคะร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
เนี่ยผาจันจลัด ข้างล่างก็ป่ะ
ไม่แต่เกาะถูก
ขึ้นไปทางขวามือนะคะผาจัน
ถูกป่ะ
เกาะถูก
จรัสนะคะ
มั่วพูดมัว
เกาะถูก
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้ค่ะผาจันจรัส
เกาะ หัวตาหลัก อืม
เราจะขึ้นทางไหนคะเฮียเอาทางซ้ายทางขวาดี
อันนี้ร้อยห้าสิบเมตร
อ่าร้อยห้าสิบเมตรคือทางนี้นะคะผาจันจรัสค่ะ
อ่า
อันนี้เรากำลังจะขึ้น เรากำลังขึ้นไปบนผาอะไรพี่หญิง
จันจรัส
ผาจันจรัส
ผาจันจรัส
บนจุดสูงสุด
จุดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ
อีกร้อยห้า
ผาจันจรัส
อีกประมาณร้อยร้อยเมตรแหละ
อ่า
จันจรัส
โอเค
เท่านั้นเอง
อันนี้เจ็ดสิบสาม
ครับ
แล้วคนนี้เจ็ดสิบสองแล้วคนนู้น
หกสิบสอง นี่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอย่า
ครับ
อันนี้สาวสองสามคนนี่เกือบ
แพ้
<laughs> เกือบกี่ร้อยแล้วเนี่ย
สองพันปี
อ่ายินดีเพื่อนๆมาเจอกัน
เขาเขาเกะกะเขาก็หลบสิค่ะก็หลบสิเขาจะได้เดินได้
จุดสุดท้ายแล้วค่ะ ผาจันจรัสนะคะ ขึ้นมาสูงสุดแล้ว
จะถ่ายได้ตรงนี้ไหม
อู้สวยเลยสวย ผาจันจันจรัส
คุณยุ้ยเราอยู่ตรงนี้
ผาจันจรัสเนี่ย
อยู่ตรงไหนคะพี่ อยู่ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้
อ่างทอง
เราอยู่จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็มาอยู่ที่
อ่างทอง
หมู่เกาะอ่างทอง หมู่เกาะอ่างทองก็อยู่บริเวณนี้ของของสุราษฎร์เนี่ยตรงนี้
อืมใช่
เนี่ยคือหมู่เกาะอ่างทอง
อืม
แล้วตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้อ่า
อ่า เรายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
ยืนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
นี่
อืม
พาท่านบอกให้ขึ้นมาขึ้นมาจะอวด
โอ้โห ทะเลสวยมาก
มี มีอะไรอวด มีอะไรอวดไหมครับ เหรอครับ
โอ้สวยจริงนะ
ไปพโยม ไม่ไหวแล้วโยมไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ร้อนไม่มีร่มยิ่งหนักกว่าเดิม
อ๋อตรงนั้นมีที่พักอ๋อโอเคเลย ครับ
โฆษณาใหญ่เลยนะ
เออ
ท่านเจ้าวาดโฆษณาใหญ่เลยนะ
ไปถึงแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งปฏิเสธจะไม่ใช่เจ้าวาดเป็นพระธรรมดา
นี่อยู่บนจุดชมวิวจุดที่ห้า
อ่า จุดชมวิวจุดที่ห้า
เกือบถึงจุดสูงสุดแล้วขาดอีกห้าสิบเมตร
เหนื่อย
ก็จะถึงห้าร้อยห้าสิบเมตร
โอเค อันนี้เราขึ้นมาจุดที่ห้ากันแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้เรายืนอยู่บนจุด
เรายืนอยู่ที่ไหนพี่
ผา
ชมวิวจุดสูงสุดของผาจันจรัส
ผาจันจรัสหมู่เกาะอ่างทอง
หมู่
หมู่เกาะอ่างทองนะคะ
อ่าหมู่เกาะ
ตอนนี้เราอยู่ เราเดินขึ้นมา
เวลา บ่ายสอง
ห้าห้าร้อยห้าสิบเมตรนะจุดสูง
ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะคะสูงสุดเป็นจุดที่ห้าที่นักท่องเที่ยวจะต้องขึ้นมาชมวิวอยู่ที่นี่นะคะ
ใช่ ครับ ขึ้นมาสู่
เขาจะมีป้ายเขียนว่าจุดชมวิวผาจันจรัสนะคะ
บนนี้จะเห็นได้รอบเลยเรียกพาโนรามา
เห็นรอบทิศทาง เดี๋ยวเราจะหมุนหมุนให้รอบๆดูให้ดู
ฝรั่งมาเที่ยวเยอะ
นักท่องเที่ยวจะเยอะนะ ขึ้นมาเต็มเลย เขาจะขึ้นมาดู
ต่างชาติไม่ไม่เฉพาะฝรั่งทุกประเทศมาเที่ยวเยอะ
พี่
ต้องเอาป้าย
ครับอืม
เห็นพี่ นี่ไง ผาจันจรัสนะคะ
ครับ
อืม
จุดสูงสุดนะคะ
อุทยาน
หมู่เกาะอ่างทอง
เนี่ยวัวตา
หมู่เกาะอ่างทองนะคะ ที่ขึ้นมาข้างบนนี้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองหรืองัวตาหลับนะคะ จุดสูงสุดของจุดที่ห้าแล้ว
ใช่ มานะพูดหน่อย
บายเรากลับ เราลงกันแล้วนะ
Sorry. ยาไหม มันเยอะ เย็นเนี้ย
<laughs> แวะร้านยาเหรอ
ซื้อข้าวตะเพน ถ้ารู้ว่าเหนื่อยอย่างเงี้ยจะมาอีกไหมคุณยุทธ
ไม่มา
ฮะ
ไม่มา
<laughs> ค่ะ อันนี้เราก็ขึ้นไปชม ผา จันจรัสนะคะ ที่เกาะหมู่เกาะอ่างทองนะคะ หรือเกาะงัวตาหลับนะคะ กรมอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะอ่างทองงัวตาหลับค่ะ ซึ่งขึ้นไปเป็นป่า ที่เราขึ้นไปศึกษาธรรมชาตินะคะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติขึ้นไปชม
เจ๊บอก
ห้าร้อยเมตรนะคะ
ดูโน้ดูนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เออหมู่
ผา
ผา
จัน
จันจันตลาด
จันจันจลาดอ่า
อ่าซึ่งเราขึ้นไปข้างบนมาแล้ว
ขึ้น
ซึ่งเป็นระยะ
ห้าเมตรห้าร้อยเมตรห้าสิบ
เอ่อ ห้าร้อยเมตรนะคะ
อ่าฮะ
การเดินขึ้นไปศึกษาป่าธรรมชาติข้างบน
เดินลงมาแล้ว
ข้างบนแล้วตอนนี้เราขึ้นไปแล้วเราก็ลงมาแล้ว ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่พี่
สองชั่วโมง
ใช้เวลาถึงสองชั่วโมงนะคะ
ครับ
ถ้าใครสนใจเนี่ยมาแต่ขึ้นไปไม่ผิดหวังนะคะ ข้างบนสวยมาก แต่จะเมื่อยหน่อย แต่ถ้าใครไม่ไหวอย่าขึ้นนะคะ ขอบอกอย่าขึ้น
วิวพาโนรามาน่าชมมาก
ใช่รอบทิศทางนะคะ
นะฮะ ครับ
เห็นทะเลสวยมาก
รอบ
รอบเลยนะคะคลื่นน้ำก็สวยค่ะคลื่นทะเลสวยมาก เราถือว่าเรามาพิชิตได้นะคะ เราสามคนสี่คนนะคะ ตอนนี้เหลือสามคนอ่าเราวันนี้
อีกคนหนึ่งลงไปก่อนแล้ว
เราพิชิตได้นะคะสำเร็จค่ะ
เย
เย้้
เหลืออีกหนึ่งท่าน ฮะ
สองคนพี่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะไกด์
อ่า ไปตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเกาะสมุยครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
เพิ่งลงมาจากจุดจุดห้าร้อยห้าสิบเมตรครับผม่จุดจุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติ
จุดชมวิวใช ค่ะ
นะครับเกาะนี้เรียกว่าเกาะวัตลับครับผม
ค่ะก่อนนี่น่าเที่ยวไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยต้อง
ขอบคุณครับ เกาะนี้สวยงามมากน่าเที่ยวน่าน่านักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้
แนะนำหน่อย อ่า
ประมาณ เจ็ดแปดร้อย คนวันนี้ที่มา
อ่าถ้าจะมามาเที่ยวที่เนี่ยไกด์ลองแนะนำหน่อยว่ามายังไงบ้าง
บินมาลงที่สมุยก็ได้หรือจะบินมาลงที่สุราษฎร์หรือว่านั่งรถ
อ๋อค่ะ
เรือเฟอร์รี่มาข้ามข้ามมาที่เกาะสมุยนะครับมาได้สองทางนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมค่ะ
หรือไม่ก็จะนั่งเรือลมพญาจากกรุงเทพมาลงที่ที่สมุยก็ได้นะครับแล้วก็จอง
อืม ค่ะ
จองทัวร์ผ่าน
แอป
บริษัทไฮซี
อ๋อ ค่ะก็เลยได้ได้เลยเนี่ยนะคะ
ได้เลยเรือออกหน้าทอนนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรือ
ใช่ อืม
สปีดโบ๊ทก็มีนะครับแต่ว่าสปีดโบ๊ทไม่แนะนำ
ค่ะ
ฮะ
ครับผมเพราะว่า
อืมค่ะ
มันเล็กมาเนาะเหนื่อย
เรือ มันมันเรือมันขนาดเล็กแล้วก็ต้องนั่งจุกันไม่ค่อยสะดวกไฮซีของเราเดินเดินได้
อืมค่ะ อ๋อ
สบายเลย
สะดวกสบายมีกาแฟด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วเขามีกางเต็นท์ด้วยนะพี่พี่เห็นมีกางเต็นท์ด้วยนะไกด์นะ
ใช่ครับผมมี ได้มีที่พักกางเต็นท์สามารถเช่า
อ๋อ
บังกะโลนอนได้เข้าค่ายพักแรมสักคืน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ฝรั่งชอบมาเช่า
ค่าเช่าค่าเช่าก็ไม่แพงครับอันนี้มีบางบางวันก็เต็มนะครับรบกวนให้จองล่วงหน้า
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้ดีมากเลย
เพราะเขาเขาทำกรุ๊ปมา
โอ้ค่ะ
มีชากาแฟมีขายเครื่องดื่ม
อ๋อ ค่ะ
มีร้านอาหารตอนหัวค่ำแล้วก็มีน้ำจืดไม่อดแน่นอนไฟฟ้าก็มีครับผม
อืม ไม่อดนะเนาะอ๋อเนี่ยนะคะเนี่ยเขามีร้านอาหารอยู่ข้างในด้วยค่ะ ข้างใน
ใช่
ขอบคุณค่ะไกด์
ก่อนนี้มีลิงด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs>
วัน
เฮียบอกจะไปซื้อเทนโซพาสมาทานวด <laughs>
ตั้ง
ไปขึ้นเกาะมาแล้ว เราก็ลงจากเกาะไปขึ้นเรือนะคะ
บรรยากาศรอบข้างนะสวยมาก ยังไม่เป็นไม่ลอง
เอาดิ
เอาไม่ต้อง
ไม่
เกงบางด้วย
ยิ้มได้แล้ว ยิ้มออกแล้ว
บอกว่าจะเห็นว่าโบกมือแบบอ่อนลงหมดเลยแรง
หมดแรง
หมดแรงค่ะหมดแรง ที่สุด ไทยก็เหมือนกันเป็นที่สุด หาดทรายสีขาวเลยนะ หาดทรายสีขาวสวยมาก
ที่ไหน น้องจะต้องไป
ค่ะ เหนื่อยเหลือเกิน ไปขึ้นดอยเหมือนกับไปขึ้นดอยมา ไปขึ้นผาจันจรัส ผาจันจรัสนะคะถ้าใครมา อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะอ่างทองแนะนำให้ขึ้น ไปชมวิวผาจันจรัสสวยมาก วัดใจดู ทั้งขึ้นและลงสองชั่วโมง สู้ๆนะ fighting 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 ผาจันจรัสค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราจะขึ้นเรือนะคะ
ถ้ามีแรงจะมาอีก
เดี๋ยวกลับไปสะสมแรงก่อน สะสมแรงแล้วเรามา
ออมแรงไว้ก่อน
ใช่ ตอนนี้เราต้องไปนวดขาก่อน
ใช่
เพราะเราระบมมาก
แรงนะตะอ่อนเลยนะ
อุ๊ยถือพวกเราเก่งนะเออพวกเราเก่งนะ ยอมรับเลยพวกเรานี่ยังไหวอยู่นะ ยังเดินไหว
ใช่ไหม
ใช่
ชื่อบัวตอง
ใช่ เออสิมันไม่มีเหมือนด้วย
เออไม่ต้องใครน้อยแบบไม่ไม่น่ารัก
โลโล
แบบมันก็รู้ความรู้สึกน้อยๆ
เมื่อกี้เสียงบัวตองเหรอ เสียงบัวตองใช่ไหม
อ่า อันนี้นะคะ เกาะที่เราไปขึ้นมานะคะ เป็นยอด ผาจันจรัสนะคะนี่ค่ะ ผาจันจรัสนะคะ นี่ แล้วเราก็ลงมาแล้วมาลงเรือเลยนะคะ มาขึ้นเรือ อันนี้เรามาเข้าเรือแล้วนะคะ มาทานน้ำ ผาจันจรัสนะคะ สวยมาก ไปแล้วก็หายเหนื่อยแล้วคะ เห็น ทิวทัศน์ สวยงามมากมาย อันนี้นะคะ ผาจันจรัสค่ะ ที่เราไปมากลุ่มของเราไปมาสี่คนนะคะ เดินขึ้นไปหกสิบ หกสิบ หกสิบ และเจ็ดสิบ เก่งมาก พวกเราเก่งมาก